สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง เจ ที วี มวยไทยอีกแล้ว วันนี้ช่องจะนำประวัตินักมวยเจ้าของแชมป์มากมาย และล่าสุดเป็นเจ้าของสถิติโลกชนะน็อกเร็วที่สุดในโลก หก วินาที นั่นคือกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือดีเซลเล็กแป๋งกองปราบไอ้หนุ่มซินตึง เป็นนักชกที่หลายๆท่านขอกันเข้ามา วันนี้ช่อง เจ ที วี มวยไทยจะมาเล่าประวัติของเขาให้ทุกท่านได้ทราบแบบละเอียดกันอีกสักครั้งครับ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กำลังใจช่อง เจ ที วี มวยไทยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ ไอ้หนุ่มซินตึง หรือดีเซลเล็กแป๋งกองปราบ มีชื่อจริงว่านายอนึ่งคัดมาลศรี ชื่อเล่นชื่อเบส เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าสามหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบหก กิโลกรัม บิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรม เขามีพี่สาวหนึ่งคน อายุห่างกัน สาม ปี ภูมิลำเนาเป็นชาวบ้านหนองทุ่ม ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ปัจจุบันกัปปิตันมีแฟนแล้วเป็นครูอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา การศึกษาเรียนจบชั้นป สี่ จากโรงเรียนบ้านนาหนองทุ่ม ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จบจากวิทยาลัยอาชีพนวมินทราชูทิศ ชกมวยครั้งแรกเมื่ออายุได้ เก้า ขวบปี ใช้ชื่อชกครั้งแรกว่าดีเซลเล็กต่อประสิทธิ์ ครูมวยคนแรกคือนากลางน้อยสอคิงสตาร์ ค่าตัวชกครั้งแรก หนึ่งร้อย บาท สีเสื้ออื่นๆที่เคยใช้ดังนี้ ดีเซลเล็กอูดดอนเมือง ดีเซลเล็กเพชรสิริยิม ดีเซลเล็กแป๋งกองปราบ และกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ ฉายามวยไอ้หนุ่มซินตึง ฉายาอื่นๆ เบสเด็กท้ายทุ่งรังสิต กัปปิตันเริ่มฝึกซ้อมมวยกับเพื่อนๆที่ค่ายมวยใกล้บ้าน ค่ายมวยต่อประสิทธิ์ โดยมีคุณประสิทธิ์อ้วนแพงเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะขณะนั้น หลังจากเขาฝึกซ้อมได้หนึ่งเดือน เขาก็มีโอกาสได้ขึ้นชกในงานบุญบั้งไฟจังหวัดหนองบัวลำพู ผลการชกเขาแพ้น็อกยกที่สองลงมา เขาพร้อมสู้ต่อเนื่องจากทางบ้านขณะนั้นมีฐานะยากจน เขาจึงตั้งใจที่จะชกมวยแบ่งเบาภาระของครอบครัว เขายังคงขึ้นชกต่อเนื่อง ผลที่ออกมาคือเขาแพ้ติดต่อกันเจ็ดไฟต์รวด จนพ่อกับแม่ถามว่าอยากเลิกชกมวยไหม เขาก็ยังคงอยากที่จะสู้ต่อ หลังจากจบชั้นป สี่ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเห็นแววจึงได้พาเขามาฝากฝังกับค่ายมวยในเมืองกรุง ค่ายเพชรศิริยิม โดยมีคุณชาลีโพสิริเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ และมีอาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลเป็นผู้ฝึกสอน เขาจึงได้สีเสื้อใหม่เป็นดีเซลเล็กเพชรศิริยิม เขาใช้เวลาถึง สาม ปีกว่าจะมีโอกาสขึ้นชกเวทีมวยมาตรฐาน เนื่องจากน้ำหนักตัวเขาไม่ถึง จนเมื่อน้ำหนักตัวเขาผ่านเกณฑ์ เขามีโอกาสขึ้นชกพบกับลำน้ำมูลสอธนพินโย ในศึกลุมพินีเกิกไกรที่สนามมวยลุมพินี ผลการชกครั้งนั้นเขาสามารถเอาชนะคะแนนลงมาได้ หลังจากนั้นเขาอยู่ค่ายเพชรศิริยิมได้ประมาณ หกเจ็ด ปี เขาจึงได้เปลี่ยนสีเสื้อใหม่อีกครั้งเป็นดีเซลเล็กอูดดอนเมือง จากผลงานการชกและการตัดทรงผมหน้าม้า เขาจึงได้รับฉายาใหม่เป็นไอ้หนุ่มซินตึง เนื่องจากมีรูปลักษณ์คล้ายกับพระเอกหนังฮ่องกงเรื่องไอ้หนุ่มซินตึงที่บรูซลีแสดงนำ เมื่อช่วงที่เขาอายุได้ สิบหก ปี เขามีโอกาสได้ชกมวยสากลสมัครเล่นในฐานะตัวแทนวิทยาลัยอาชีพนวมินทราชูทิศ เมื่อปี สองห้า ห้าหกศูนย์ เขาได้เป็นทหารเกณฑ์ได้มีโอกาสชกมวยทหาร ผลงานเขาได้เหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัม และเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมในปี สองห้าหกสอง ผลงานเข้าตาสมาคม เขาจึงได้รับการคัดเลือกให้ติดทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย และศึกเวิลด์เกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศโปแลนด์ ผลปรากฏว่าเขาสามารถคว้าเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียได้สำเร็จ และได้รับเหรียญทองแดงมวยไทยสมัครเล่นรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมที่ประเทศโปแลนด์ หลังจากนั้นเขามีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์พบกับเดชฤทธิ์พบธีรธรรม ผลการชกเขาสามารถเอาชนะมาได้ จากนั้นไฟต์ถัดมาเขาก็สามารถเอาชนะเดชฤทธิ์พบธีรธรรมได้อีกครั้ง คว้าเข็มขัดแชมป์ลุมพินีมาคาดเอวได้สองเส้นเป็นที่สำเร็จ ช่วงเวลาปี สองห้าหกสอง กัปปิตันได้เปลี่ยนสีเสื้อใหม่อีกครั้งเป็นดีเซเล็กแป๋งกองปราบ หลังจากนั้นเขาได้ย้ายมาอยู่ค่ายใหญ่เพชรยินดีอะคาเดมี่ของเสี่ยโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เปลี่ยนมาเป็นกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ประเดิมด้วยชัยชนะคว้าแชมป์ True for You รุ่นมิดเดิลเวทมาครองอีกเส้น เมื่อต้นปี สองห้าหกสาม กัปปิตันได้เข้าร่วมศึกวันแชมเปี้ยนชิพรุ่นแบนตัมเวท หกสิบเอ็ดจุดสาม ถึง หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม วันซูเปอร์ซีรีส์กติกามวยไทยและคลิกบ็อกซิ่งความฝันของเขาหลังจากเลิกชกมวย เขาฝันอยากที่จะกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่ต่างจังหวัดอยู่กับท้องไร่ท้องนาแล้วมีฟาร์มวัวฟาร์มไก่เป็นของตัวเอง สไตล์การชกเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งอาวุธหนักแรง เกียรติประวัติด้านการชกมวยทั้งหมดของเขามีดังนี้ หนึ่ง รองนักมวยไทยดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยปี สองห้าห้าห้า สอง รางวัลดุเดือดมวยทหารเวทีมวยค่ายสุรนารีนครราชสีมาจากผบ.กรมทพ ยี่สิบหก สาม เหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมปี สองห้าหกศูนย์ สี่ เหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมปี ปี สองห้าหกหนึ่ง ห้า เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมปี สองห้าหกสอง หก เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมกีฬาซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย เจ็ด เหรียญทองแดงมวยไทยสมัครเล่นรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมศึกเวิลด์เกม สองพันสิบเจ็ด ประเทศโปแลนด์ แปด แชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ปี สองห้าหกสอง เก้า แชมป์รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์สนามมวยลุมพินีปี สองห้าหกสอง สิบ แชมป์ True for You รุ่นมิดเดิลเวทปี สองห้าหกสอง และ สิบเอ็ด ล่าสุดเจ้าของสถิติชนะน็อกเร็วที่สุดในโลกด้วยเวลา หก วินาทีเมื่อ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ สถิติการชก สี่ ไฟต์หลังสุด สาม มกราคม สองห้าหกสาม ชนะคะแนนยอดขุนพลสิทธิ์มนชัย สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม ชนะน็อกเพชรธนงเพชรเฟอร์กัส สอง ตุลาคม สองห้าหกสาม ชนะคะแนนฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย และล่าสุด สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้ ห้าหกสาม ชนะคะแนนแสงมณีสอกาแฟมวยไทยได้นับยกสามเป็นไงบ้างครับทั้งหมดคือเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกมากความสามารถวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากหนองบัวลำพูที่มีผลงานแชมป์และรางวัลเกียรติยศการันตีมากมายทางช่อง เจ ที วี มวยไทยก็ขอให้กำลังใจเจ้ากัปปิตันสู้ต่อไปและเราจะคอยให้กำลังใจติดตามผลงานตลอดไปและขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตยิ่งขึ้นไปขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินครอบครัวเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้ช่อง เจ ที วี มวยไทยก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามดูตามชมให้กำลังใจช่อง เจ ที วี มวยไทยว่าคลิปหน้าจะเป็นคิวประวัติของนักมวยคนไหนหรือท่านไหนมีนักมวยในดวงใจต้องการให้ช่องนำเสนอพิมพ์คอมเมนต์มาแจ้งได้เลยครับทางช่องจะคอยหาข้อมูลมาลงให้รับฟังกันอย่าลืมกดแชร์คลิปกดติดตามช่องไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ช่อง เจ ที วี มวยไทยขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ